โอ้ย ย่านแต่เขาบ่ได้
ไปไง
ไปป้อนให้เขาหอนเฮือนหอดซ่านไอ้ข้าเฮาเนี่ย
โชว์ป๋า
ห้าบาทสิบบาทเก็บเรียบเก็บเรียบ
ต้องโชว์ป๋า
โชว์ป่าเนาะอืม
ใช่ อ่อยก่อนแล้วค่อยเชือดทีหลัง
ได้แล้วก็วิ่งหนี
ไม่ใช่ ให้ก่อนแล้วค่อยเก็บภาษีเอาทีหลัง
<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ ฟังเสวนาแลกเปลี่ยนกันวันนี้เรามาที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะนี่อาจารย์สุริยานะคะ อันนี้คือ location นะคะของปราสาทเมืองต่ำนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรับรู้เลยว่าการมาเที่ยวโบราณสถานหรือศาสนสถานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวัดแล้วก็เทวสถานต่างๆ ศาสนสถานต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้กฎหมายออกมาแล้วนั่นก็คือว่าต้องแต่งกายเรียบร้อยในการเข้าศาสนสถานนะคะ เป็นการแสดงถึงความเคารพต่อศาสนสถานด้วยต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพราะว่าสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยนะคะ อย่างเช่นปราสาทเมืองต่ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นศาสนสถานเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในคติศาสนาหนึ่งที่เคยมีมาแต่เดิม ดังนั้นนะคะเมื่อมีการเปิดบริการให้เช่าให้เข้านะคะ ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพื่อการบำรุงให้สถานที่นี้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปก็คือคนจะต้องมาดูแลเนาะความสะอาดความเรียบร้อยต่างๆสองก็คือผู้ที่จะเข้ามาเที่ยวนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องรู้ในเรื่องของการแต่งกายนะคะ เรื่องอ่ามารยาททางสังคม ดังนั้นที่อาจารย์ใส่มาเนี่ยเนาะก็ผ้าถึงเข่านะ แต่ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะหาผ้าถุงให้เนี่ยพอดีอาจารย์ก็เตรียมผ้าถุงมาอยู่แล้วเนาะก็เลยเวลาเราจะเข้ามาเที่ยวเราก็จำเป็นจะต้องใส่ผ้าถุงให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามนะคะ ก็เป็นการให้เกียรติต่อสถานที่แล้วก็ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับเราไปวัดนะคะ เดี๋ยวนี้มีการห้ามไม่ให้นุ่งสั้นนะคะ นุ่งสายเดี่ยวรัดรูปนะคะ ซึ่งเคยมีแต่เดิม ซึ่งมันก็ดูแล้วก็ไม่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แชร์ริ่งกันนะคะ ให้เรียนรู้กันไปเนาะโอเคนะคะ เราต้องไปนั่งอยู่ข้างหน้าตรงนั้นก่อนเนาะใช่ไหม